สวัสดีครับผมช่องไอ้ป่า1994นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ ก็คือผมได้สั่งของออนไลน์เนาะ เป็น ตัวต่อหูโช๊คนะครับ ใส่ รถกระบะนะครับ ใส่ใน Navara NP 300นะครับ ก็คือ ต่อยังไงนะครับ ก็คือประมาณว่า คนที่ใช้นะก็คือ โชคใช่ไหม มันระยะยืดมันไม่พอคือมันไม่สามารถยืดลงไม่ได้แล้ว ทีนี้ก็ต้องต่อให้มันยาวกว่านี้ ทีนี้ก็เลยเป็นตัวเสริมสำหรับบางคนแบบไม่อยากเปลี่ยนโชคใหม่ ว่าถ้าซื้อโชคใหม่ก็ต้นทุนก็สูงหน่อย ก็เดี๋ยวมาดูของกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ แกะมาแล้วนะครับ ครับราคา600นะครับ มี แถม เขาแถมผ้ามาให้ แล้วก็ เป็น ข้อต่อนะครับ2อัน แต่แพ็กเกจ แพ็คก็แปลกดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในนะครับเป็นยังไง ก็แกะมาแล้วนะครับ ของใหม่นะครับยัง ไม่ผ่านการใช้งาน คุณภาพวัสดุนะครับก็ผมลองโดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่อะไร ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ลองวัดให้ดูนะครับว่า จะยืดต่อจาก โชคได้อีกประมาณเท่าไหร่นะครับ ต้องวัดจากกึ่งกลางเนาะ ให้ดูกันนะครับ เป็น ประมาณ7 เซนนะครับ ถ้าตอนที่ผมสอบถามทางร้านนะเขาบอกว่า สามารถใช้กับโชคเพิ่มช่วยได้ประมาณ2 นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวตอนติดตั้งเดี๋ยวมา รีวิวให้ดูกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ